ลาลา ไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า อ้าว นี่นายเป็นใครเนี่ย สวัสดีนาย ไม่ต้องมาสวัสดีเลย ฉันจับแกไปให้หัวหน้าของฉัน แล้วนี่แกเตรียมตัวตายซะ ห้าแล้วของแก เติด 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 ตืด เอ๊ะ ฮ่า แล้วทีนี้ก็ต้องจับตัวไปสินะ ชิบ โอ้ย จับยากจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย นี่นายจะทำอะไรเพื่อนของฉัน เฮ้อ อะไรของนาย ใครมันพูดปะ โอ้ย แค่นี้เองเหรอ มาทำไมเหรอ แกไม่ต้องมาพูดเลย แกฆ่าเพื่อนฉันน่ะ อ้าวเฮ้ย โอ้ย เอ้ย แค่นี้จะ โอ้ย ทำอย่างนี้ก็ฉีด ฉีด ยิงไม่ออก ต่ำ โอ้ย แกต่อยฉันกันเหรอ เอาสักบิวเลยนะ เจอดีแน่ ตืด ชืด อ่าฮะ ทำอะไรของแก ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย ฮะ นี่ฉันยิงไปโดนกันแล้วเนี่ย แกมันกระจอกไงล่ะ แกกล้าพูดอย่างนี้กันเหรอ แกตายซะ จ้า แค่นั้นจะไปโดนอะไรแล้ว แกไม่ต้องมาพูดเลย แกตายซะ กระจอก เอ้ย ง่ายง่ายมากเลย โอ้ ง่ายขนาดเนี้ยใครจะไปสู้ไปได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันคิดว่ามันกระจอกเกินไปนะพวกนั้นน่ะ ฮ่า ฮ่า แล้วที่ก็ต้องจับตัวไปสินะเนี่ย โอ้ย ต้องลาก ลากคือก็ลากยากลากเย็นจริงๆเลย ฮ่า ขี้เกียจลากละ ลากยากมากเลย จะต้องทำยังไงเนี่ย โอ้ย นี่แกทำฉันกันเหรอ คุณทำอะไรเพื่อนผมครับ ไม่ต้องมาพูดเลย แกทำฉันไฟไหม้ไปทั่ว ฉีดยาเอาเข้าไป เฮ้ย ไหม้ไปหมดเลย ฉันแค่นี้เนี่ยนะครับ เจอผมแน่ สงสัยอันของคุณต้องไปตกเขียวๆนั่นแหละ แกพูดอะไรของแก พูดปากซะ โอ้ย แกต่อยแกกลางฉันก็เลยฉีดยาเลย ฉีด โอ้โห แกกลางเลยล่ะครับ ฉีด ไม่สะทกสะท้านหรอกครับ ย่า เออ นี่แกทำฉันอย่างนี้กันเหรอ แกเตรียมตัวตายแน่ เจอพลังฉันแน่ โอ้ย เป็นไรเนี่ย ฉันเป็น ฮ่า แกตายซะ เจอพลังฉันเข้าไป แกก็จะโดนสะกดจิตไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย พลังไร้ประโยชน์ แค่นี้นี่เหรอ เนี่ย ไร้ประโยชน์ ผมตากพลังคุณจะ เฮ้ย ขนาดแกนกลางฉันจะเหยียดฉีดฉีดไฟสองตาเลย จอกครับ เจอผมทีเดียวคุณก็ตายครับ ตับ โอ้ย ต่อยแกนกลางฉันเลยกันเลย โอ้ย แขนฉัน โอ้ โอ้ อะ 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 โอ้ย เล่นไหม เฮ้ย เล่นไหมเลย ฮะ คราวนี้ก็เจอพลังฉันอีกแน่ ฮ่า เจอปืนฉันต่อไปเลย ปืนสีเขียวโคตรสวย ตั้ม ฮ่า ฮ่า เป็นไงล่ะ ยิงออกมากระสุนไม่เขียว กระสุนดันฟ้าแทน ฮ่า โคตรง่าย ฮ่า แกตายซะ ทำไมมันไม่ตายสักทีวะเนี่ย ทำไมมันไม่ตายสักที เฮ้ย แกทำอย่างนี้งั้นแกก็ตายซะ ผมทำอะไรให้คุณครับ หรือคุณอยากตายเองครับ เฮ้ย แกกล้าพูดอย่างนี้ แกก็ตายซะ โอ้ย โดนศพเพื่อนแก ต่ำ แกตายซะ ยิงไม่ออกค่ะ ช่วยฉันด้วย ฉันยิงไม่ออก ปัญญาอ่อนครับ แกกล้าว่าฉันปัญญาอ่อนกันเลย ได้เลย ยิง ปิ้ว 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 ไอ้กระจอกครับ กระจอก ต่ำ โอ้ย แกต่อยแขนฉันพังไปเลยงั้นเหรอ ไม่เป็นไร ฉันจะมีดาบอยู่ ดาบแล้วครับนะ บ้านคุณเรียกดาบแล้วครับนั่น เออว่ะ มันไม่ใช่ดาบ มันเป็นปืนสุดโหดจีเอง ฮ่าฮ่า ยิงเลย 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 ไม่ต้องมาทำเป็นเก่งครับ อย่า โอ้ย ฮ่าฮ่า แกตายซะ เฮ้ย ผมไม่ตายหรอกครับ แน่จริงก็มาเลย แกกล้าพูดอย่างนี้ตั้ม เออ ผมล้มแล้วครับ เออ ฮ่าฮ่า ได้เวลาตายแล้วแก ครั้งสุดท้ายของแก โอ้ ทำยังไงดี แกต้องตาย ตายซะ ฉันจะยิงนัดนี้ใส่แก ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แกล้มแล้วสินะ เออ แกตายซะ นี่คือนัดสุดท้ายที่ฉันจะมอบให้แก
โอ้ย ทำไงดีนะครับ สงสัยผมต้องหนี
แกตกตาย สุดใจตกใจ โอ้ย แกตก
ผมจะทำยังไงดีเนี่ย
ฉันจะยิงแกเป็นครั้งสุดท้าย แล้วแกเตรียมตัวตายซะ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย โอ้ ไม่มีใครช่วยวาร์ปเลย
จิบ เออ ฮะ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันหายไปไหนวะ
ก็ผมว่า ผมว่า
มันหายตัวได้เลย แต่ทำไมฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันจะตายเลยน่ะ โอ้ย ไฟที่อกฉันเหมือนรู้สึกว่าฉันจะตายยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ทำไงดี โอเค กลับมาติดเหมือนเดิมละ ใช่ ฉันต้องบินหนีไปแล้วสินะ บินหนีไปหาหัวหน้าฉัน คุณไม่ต้องบินหนีหรอกครับ เสียงมาจากไหนวะ คุณก็ลองมองบนหัวคุณสิครับ
ทำไมฉันต้องมองบนหัว
เฮ้ย แก คุณมองบนหัวดูสิครับ ไหนมองดูหน่อยก็ได้
เฮ้ย จะไปอยากตาย
ทำไงดี ไม่อยู่แล้วครับ บาย เอ้ย ฉันจะไปตักใจ ฉันขอโทษ